สวัสดีค่ะ พบกับรีวิว Coach by Gunn อีกเช่นเคยนะคะ วันนี้มารีวิวหมอนจิ๋วค่ะ น้องหมอนจิ๋วมีขนาดเพียงแค่ หก นิ้วเท่านั้นเองค่ะ เหมาะสำหรับสาวๆที่ไม่พกของเยอะ แล้วก็ชอบโพสท่าสวยๆเก๋ๆพร้อมกับกระเป๋าใบเล็กๆค่ะ ยิ่งใกล้เทศกาลท่องเที่ยวแล้วยิ่งเหมาะเลยค่ะ น้องก็พอใส่ของได้อยู่นะคะ เพียงแค่ไม่เหมาะใส่โทรศัพท์เท่านั้นเองค่ะ ด้านในใส่การ์ดได้สองใบ สามารถใส่เงิน ใส่เครื่องสำอางเล็กๆน้อยๆได้อยู่นะคะ ตรงซิปด้านหน้าก็สามารถใส่คีย์การ์ด บัตรจอดรถ หรือบัตรอื่นๆได้ค่ะ สายยาวถอดได้แล้วก็ปรับระดับได้ค่ะ ส่วนตัวชอบนะคะใบนี้ เล็กน่ารัก เหมาะสำหรับสาวๆที่ชอบถ่ายรูปจริงๆค่ะ ช่องของเราจะเน้นการรีวิวเป็นหลัก เพราะสินค้ามีจำนวนจำกัด แต่เพื่อนๆสามารถติดตามรับชมแล้วนำไปตัดสินใจซื้อในครั้งต่อๆไปได้ค่ะ ฝากกดถูกใจ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ